วิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์ ยุคที่หนึ่ง The First Generation ปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด คอมพิวเตอร์ในยุคแรกนี้ ใช้หลอดสุญญากาศในวงจรอิเล็กทรอนิกส์ของเครื่องคอมพิวเตอร์ ทำให้ต้องการกำลังไฟฟ้าเลี้ยงวงจรที่มีปริมาณมาก และทำให้มีความร้อนเกิดขึ้นมาก จึงต้องติดตั้งเครื่องในห้องปรับอากาศ ความเร็วในการทำงานเป็นวินาที เครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ สื่อที่ใช้ในการเก็บข้อมูลคือ บัตรเจาะรู ภาษาคอมพิวเตอร์ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมการทำงานคือ ภาษาเครื่อง ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้รหัสเลขฐานสอง ทำให้เข้าใจยาก อุปกรณ์ใช้หลอดไฟสูญญากาศและวงจรไฟฟ้า หน่วยวัดความเร็ววัดเป็นวินาที ตัวอย่างภาษาคอมพิวเตอร์ คือภาษาเครื่อง Machine Language ตัวอย่างเครื่องคอมพิวเตอร์ UNIVAC วัน ไอ บี เอ็ม หกห้าศูนย์ ไอ บี เอ็ม เจ็ดร้อย ไอ บี เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ ไอ บี เอ็ม เจ็ดศูนย์ห้า ไอ บี เอ็ม เจ็ดศูนย์เก้า และ Mark วัน ยุคที่สอง The Second Generation ปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เครื่องคอมพิวเตอร์มีขนาดเล็กลง กินไฟน้อยลง ราคาถูกลง เพราะมีการประดิษฐ์ทรานซิสเตอร์ขึ้นมาใช้แทนหลอดสุญญากาศ ทำให้ทำงานได้เร็วขึ้น ความเร็วในการทำงานเท่ากับ หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยสาม วินาที และได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องมากกว่าใช้หลอดสุญญากาศ ทรานซิสเตอร์มีขนาดเล็กกว่าหลอดสุญญากาศ สองร้อย เท่า และได้มีการสร้างวงแหวนแม่เหล็ก มาใช้แทนดรัมแม่เหล็ก เป็นหน่วยความจำภายในซึ่งใช้ในการเก็บข้อมูลและชุดคำสั่ง ภาษาคอมพิวเตอร์ที่ใช้เขียนโปรแกรมในยุคที่สองนี้คือ ภาษาแอสเซมบลี ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้สัญลักษณ์แทนคำสั่งต่างๆ ทำให้เขียนโปรแกรมได้ง่ายกว่าภาษาเครื่องคอมพิวเตอร์ในยุคนี้ เช่น ไอ บี เอ็ม หนึ่งหกสองศูนย์ ไอ บี เอ็ม สี่ศูนย์หนึ่ง อุปกรณ์ใช้ทรานซิสเตอร์แทนหลอดไฟสุญญากาศ หน่วยวัดความเร็ววัดเป็นมิลลิวินาที ตัวอย่างภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษาแอสเซมบลี ภาษาฟอร์แทน ตัวอย่างเครื่องคอมพิวเตอร์ ไอ บี เอ็ม หนึ่งหกสองศูนย์ ไอ บี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ซี ดี ซี หกพันหกร้อย เอ็น ซี อาร์ สามหนึ่งห้า ฮันนีวอล ยุคที่สาม The Three Generation ปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ถูกพัฒนาในยุคนี้ เป็นวงจรรวม หรือเรียกว่า ไอ ซี ซึ่งเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ถูกบรรจุลงในแผ่นซิลิโคน ที่เรียกว่าชิป ในชิปแต่ละตัวจะประกอบด้วยวงจรอิเล็กทรอนิกส์หลายพันตัว จึงทำให้คอมพิวเตอร์มีขนาดเล็กลงกว่าเดิม แต่ความเร็วในการทำงานสูงขึ้น ความเร็วในการทำงานเป็น หนึ่งต่อหนึ่งร้อยหก วินาที กินไฟน้อยลง ความร้อนลดลง ประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้น แต่ก่อนที่คอมพิวเตอร์จะเป็นวงจรรวม คอมพิวเตอร์จะถูกออกแบบเพื่อใช้กับงานแต่ละอย่าง เช่น ใช้ในงานคำนวณหรือใช้กับงานธุรกิจ เมื่อคอมพิวเตอร์ถูกพัฒนามาใช้วงจรรวม ก็สามารถใช้กับงานที่ซับซ้อนได้มากขึ้น ไอ บี เอ็ม สามร้อยหกสิบ เป็นหนึ่งในคอมพิวเตอร์ที่ใช้วงจรรวม ที่สามารถทำงานได้ทั้งการประมวลผลแฟ้มข้อมูล และวิเคราะห์ค่าทางคณิตศาสตร์ ต่อมาบริษัท Digital Equipment Corporation ได้หันมามุ่งผลิตคอมพิวเตอร์ขนาดเล็ก เพื่อผลิตหลีกเลี่ยงการแข่งขันกับ ไอ บี เอ็ม มินิคอมพิวเตอร์ จึงถูกพัฒนาขึ้นเป็นครั้งแรกในช่วงยุคที่สอง และนิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย ดี อี ซี ได้แนะนำมินิคอมพิวเตอร์เครื่องแรกและ พี ดี พี วัน เป็นหนึ่งในมินิคอมพิวเตอร์ยุคแรกที่นิยมใช้กันแพร่หลาย โดยเฉพาะในกลุ่มของนักวิทยาศาสตร์ นักวิศวกร และนักวิจัยตามมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีทางด้านซอฟต์แวร์ก็เกิดขึ้น โปรแกรมมาตรฐานได้ถูกเขียนขึ้นเพื่อใช้งานกับคอมพิวเตอร์ที่เป็นวงจรรวม และใช้เครื่องมาหลังจากที่ได้การปรับปรุงทางด้านฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์ใช้วงจร ไอ ซี ซึ่งเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกบรรจุลงในแผ่นซิลิคอน ที่เรียกว่าชิป หน่วยวัดความเร็ววัดเป็นไมโครวินาที ตัวอย่างภาษาคอมพิวเตอร์ เช่น โคบอล พี แอล สแลช วัน อาร์ พี จี เบสิก ตัวอย่างเครื่องคอมพิวเตอร์ ไอ บี เอ็ม สามร้อยหกสิบ ซี ดี ซี สามพันสามร้อย ยูนิแวค เก้าพันสี่ร้อย พี ดี พี วัน เป็นต้น ยุคที่สี่ The Fourth Generation ปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในยุคนี้ได้มีการพัฒนาเอาวงจรรวมหลายๆ วงจร มารวมเป็นวงจรขนาดใหญ่เรียกว่า แอล เอส ไอ ลงในชิปแต่ละอัน บริษัท Intel ได้สร้างไมโครคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นชิปหนึ่งอันที่ประกอบด้วยวงจรทั้งหมดที่ต้องใช้ในการประมวลผลโปรแกรม ไมโครโปรเซสเซอร์ชิปที่ใช้ในเครื่อง พี ซี มีขนาดกระทัดรัด ประกอบด้วยส่วนประกอบของ ซี พี ยู สองส่วนคือหน่วยควบคุม และหน่วยคำนวณและตรรกะ ปัจจุบันได้มีการสร้างวงจรอิเล็กทรอนิกส์หลายหมื่นวงจรรวมอยู่ในชิปเดียว เป็นวงจร แอล เอส ไอ และ วี แอล เอส ไอ ในยุคนี้ได้มีการสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่ ได้แก่ไมโครคอมพิวเตอร์ มินิคอมพิวเตอร์ เมนเฟรมคอมพิวเตอร์ และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ โดยเฉพาะเครื่องไมโครคอมพิวเตอร์ได้รับความนิยมมาก เพราะมีขนาดกระทัดรัดและราคาถูก แต่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ทำงานเร็วขึ้น ความเร็วในการทำงาน หนึ่งต่อหนึ่งร้อยเก้า วินาที และ หนึ่งต่อหนึ่งพันสิบสอง วินาที นอกจากนี้วงจร แอล เอส ไอ ยังได้ถูกนำไปใช้กับเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่เป็นการลดค่าใช้จ่ายพร้อมกับเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน อุปกรณ์ใช้ระบบ แอล เอส ไอ Large Scale Integrated ซึ่งเป็นวงจรที่ประกอบด้วยทรานซิสเตอร์หลายพันตัว และต่อมาได้รับการพัฒนาปรับปรุงเป็น วี แอล เอส ไอ ซึ่งก็คือไมโครโปรเซสเซอร์หรือ ซี พี ยู หน่วยความเร็วเป็นนาโนวินาที และพิโควินาที ตัวอย่างภาษาคอมพิวเตอร์ ภาษาปาสคาล และภาษาซี ตัวอย่างเครื่องคอมพิวเตอร์ ไอ บี เอ็ม สามเจ็ดศูนย์ ยุคที่ห้า The Fifth Generation ตั้งแต่ปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ในยุคนี้ ยุคที่สี่และยุคที่ห้า ก็จัดเป็นยุคของคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบัน และในยุคที่ห้านี้ การใช้คอมพิวเตอร์เพื่อช่วยการจัดการ และนำมาใช้สนับสนุนการตัดสินใจของผู้บริหาร จึงเกิดสาขา ไอ เอ็ม เอส Management Information System ขึ้น ในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ญี่ปุ่นได้พยายามที่จะสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ให้สามารถคิดและตัดสินใจได้เอง โดยสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีสติปัญญา เพื่อใช้ในการตัดสินใจแทนมนุษย์ จึงเกิดสาขาใหม่ขึ้นเรียกว่า สาขาปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ สาขาปัญญาประดิษฐ์ เป็นสาขาที่เน้นถึงความพยายามในการนำเอากระบวนการทางความคิดของมนุษย์มาใช้ในการแก้ปัญหาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ นอกจากนี้การตื่นตัวในการจัดเก็บข้อมูลเป็นระบบฐานข้อมูล Database การนำคอมพิวเตอร์มาใช้กับงานกราฟิก และมีการพัฒนาซอฟต์แวร์เพื่อใช้กับงานเฉพาะอย่าง เช่น งานการเงิน งานงบประมาณ งานบัญชี งานสต็อกสินค้า เป็นต้น ขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูล หากคลิปนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ